สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้พี่ฟูและเพื่อนๆพาทุกคนมาไหว้พระขอพรวันนี้เราก็จะไปกัน3วัดนะคะ ทุกคน วัดแรกก็จะเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เดี๋ยวพี่ฟูพาทุกคนเข้าไปไหว้พระด้านในนะคะ ทุกคน วัดใหญ่ชัยมงคล อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาไหว้พระตรงฝั่ง วัดใหญ่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวอีกสักครู่พี่ฟูก็จะพาทุกคนไปไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรกันนะคะ ทุกคนแต่พี่ฟูพาทุกคนมาถ่ายดูบริเวณรอบๆวัดกันก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้เป็นวันหยุด คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะไม่ใช่วันหยุดค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่ฟูถ่ายชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ ตอนนี้เราก็จะข้ามฝั่งไปไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรกันนะคะ ทุกคน ฝั่ง พระนเรศวรจะอยู่อีกด้านหนึ่งของวัดนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งที่จะมาไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ทุกคน เราก็จะมาไหว้พระขอพรกันจ้า
ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เรามาไหว้สมเด็จพระนเรศวรกันนะคะ ทุกคนตรงนี้จะมีไก่เยอะมากเลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะพี่ฟูถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ แล้วเราเดินทางกันต่อไปวัดที่2เลยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือวัดพนัญเชิงค่ะ ในวัดพนัญเชิงก็จะมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ระหว่างทางที่เราเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตเราก็จะเจอ โบสถ์สวยมากนะคะ ทุกคนนี่ค่ะหลวงพ่อโตนะคะ ทุกคนอยู่ในวัดพนัญเชิงนะคะ เดี๋ยวไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะคะไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูรอบๆวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกวัดนะคะ ทุกคนสวยมากเลยค่ะ พี่ฟูก็จะมาไหว้พระขอพร ตรงพระนครศรีอยุธยานี้เรื่อยๆแต่ไม่ค่อยจะได้ถ่ายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อไป วัดอีกวัดหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะไป วัดมงคลบพิตรนะคะ ทุกคนระหว่างทางพี่ฟูก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆเมืองพระนครศรีอยุธยาให้ทุกคนดูนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีตึกอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ส่วนมากก็เป็นโบราณสถานซะมากกว่านะคะ ทุกคนแต่ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ จอดรถไว้แล้วเราก็เดินเข้าไปทางด้านมันก็จะมีทางเข้าหลายทางเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตอนกลับเราก็จะออกอีกทางนึงนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ระหว่างทางนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้ทุกๆคนดูค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศ ตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดแล้วนะคะ แต่ก็ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคนร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้อากาศ
และเราก็มากันหลายคนด้วย
แต่ก็เสียดายนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูพระนะคะ
วันนี้พี่ฟูไม่ได้เข้าไปในอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ
พระมงคลพิมุกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขาปรับปรุงอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู
เสียดายมากเลยค่ะ เข้ามาด้านในไม่สามารถถ่ายพระมงคลบพิตรได้ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเดินออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีขายของที่ระลึกนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยว
แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพนะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันเราก็แวะกินข้าวก่อนนะคะ วันนี้เราแวะที่ร้านสแต็กแดกตับนะคะ ทุกคน คลอง4ปทุมธานีนะคะ เป็นทางผ่านเราก็เลยแวะ กินก็ลองมาชิมดูค่ะ
ข้าวกัน
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ก็อร่อยนะคะ ทุกคนอาหารอร่อยทุกด้วยความที่หิวจัดเราก็เลยไม่ได้ถ่ายอาหารที่เราสั่งมาเลยนะคะ
อย่างจ้า
ทุกคนได้ถ่ายเฉพาะบรรยากาศในร้านนะคะ แต่ก็มีภาพนิ่งไม่กี่ภาพนะคะ ทุกคน เพราะว่าหิวมากจริง ๆ เดินทางจากกรุงเทพไปนครแล้วก็กลับจากอยุธยามากินข้าวที่ปทุมนะคะทุกคนกับข้าวมาเราก็กินเลยค่ะ
ศรีอยุธยา สั่งคน
ทุกคนโดยที่ลืมถ่ายค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบอาหารอีสานแท้ๆก็แวะได้ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ฟูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่องหัวฟูแฟมิลี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยจ้า